นี่มึงดูไอ้สัตว์สไปเดอร์แมนยังไง ดูไอ้สัตว์ เอา อย่า
หนาได้โปรดลูกหมูให้ฉันเข้าไปด้วยเถิดข้างนอกมันมีสัตว์ประหลาดตัวมันเริ่มเดินไปเดินมาแล้วฉันยังไม่อยากตาย
ไอ้น้อง เล่นเกมอ่ะ อย่าให้เกมเล่นเรา
ไม่ช่วยทำไมอ่ะ
เนี่ย ไปมึงกลับบ้านเลยแกจริงโอ้โห ยักษ์ ทำไมอ่ะมึงว่ามันแรงเกิน
เย็บกระดาษ ไม่เห็นได้เลยไอสัตว์ไม่ใช่แม็กเย็บกระดาษหมาสี่แม่มึง
ผมก็ดูหลักการนิดหน่อยแล้วผมก็พูดผมไปเรื่อยเพราะมันอยู่ในหัวผมเนี่ยนะสมองมี แปดหมื่นสี่พัน เซลล์มั้งซึ่งไม่มีคอมพิวเตอร์ไหนเก่งเท่าสมองเราอ่ะไม่ใช่สมองผมคนเดียวสมองท่านด้วยนะ